A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop, drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we
ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนะครับ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ เราจะไปที่บุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับ ชาเก้ 04ครับเจอไมน์นะครับ เวลาการแข่งขันตี 2:30นะฮะ สนามเฟติสอารีนานะครับ ราคาเรทไทยไมน์ต่อปปนะฮะ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับ เป็นชาเก้ชนะไมน์ 1-0 ไมน์ชนะชาเก้ 3-0 ชาเก้ชนะไมน์ 2-1 ไมน์เสมอชาเก้ 0-0 และเป็นไมน์เสมอชาเก้ 2-2 นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับ ชาเก้ครับทีมรองบ๊วยนะฮะ ทีมบ๊วยอันดับ 18 บนตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับเพิ่งปลดโค้ชคนใหม่นะครับคริสเตียนโกนะครับและแต่งตั้งดิมิทอส กัมโมซิตนะครับเป็นเทรนเนอร์คนที่ 5 นะของฤดูกาลนี้นะครับโอ้โห ผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับก็มีคาชยานคูเตล่านะครับมาติยานาตาสิตนะครับแล้วก็ลาซินซาเน่นะครับ วันนี้นะฮะกัมโมซิตนะครับจัดทีมในระบบ 4-1-4-1 ครับจะนำทัพโดยเบยาแมงซอบูรี่นะครับซูอัสเซดาแล้วก็อามินอาริสลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะฟากทีมเยือนนะครับไมน์นะฮะทีมรองบ๊วยอันดับ 7 บนตารางคะแนนบุนเดสลีกานะครับเทรนเนอร์คนใหม่นะครับชาวเดนมาร์กครับโบสเวนสันนะครับยังขาดเอมิสันเฟรนันเดสครับกับโรบินไคชอนนะครับ วันนี้นะฮะไมน์จัดทีมในระบบ 3-4-1-2 ยังมีดานี่ลัสซ่านะครับมูซ่าเนกาเต้สเตฟานเบกแล้วก็คาริมโอนิซิโวนะฮะลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะคาดว่านะครับเกมวันนี้ชาเก้ผลงานระยะหลังตกลงไปนะครับแพ้อีกแล้วขาดรอย2นัดหลังเลยนะครับทำให้นะครับแพ้รวมกันแล้วนะครับ6เกมตลอด8นัดหลังที่ผ่านมานะฮะและคว้าได้เพียงแค่2คะแนนเท่านั้นนะครับโหใจหายเลยนะชาเก้นะโหเล่นแบบนี้8นัดหลังไม่ค่อยดีเลยนะฮะฟากไมน์ผลงานระยะหลังก็เล่นได้ดีขึ้นมาบ้างนะครับกลับมาเข้าวิน2เกมหลังนะครับ ก่อนแพ้อีกแล้วนะครับเป็นเกมแรกรอบ4เกมหลังนะครับและเก็บชัยรวมกันแล้ว3เกมตลอด6นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ก็ฟอร์มก็ยังดูดีกว่านะฮะเก็บแล้ว10คะแนนฮะตลอด6เกมหลังนะครับส่วนเกมเยือนก็ทำได้ดีนะฮะราคาเสมอไมน์นะฮะ วันนี้ไมน์ไหลแล้วครับเป็นปปนะปป-10ผมก็ยังชอบชาเก้นะครับต่อให้ฟอร์มไม่ดียังไงก็จะอยู่ชาเก้นะครับวันนี้ลองชาเก้ในบ้านนะครับปปคิดว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะฮะ มีโอกาสเซอร์ไพรส์ชนะด้วยนะครับคู่นี้จัดชาเก้ในบ้านราคาเสมอครับคู่ต่อไปนะครับเราจะไปที่อังกฤษนะครับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับเจอคาร์ดิฟซิตี้นะครับเวลาการแข่งขันตี 2:45นะครับ สนามเดอะจอร์จสมิธสเตเดียมนะครับเรทไทยนะครับเป็นคาร์ดิฟต่อปปนะฮะผลงานพบกันทั้งสองทีมเป็นฮันเดอร์ฟิลด์เสมอคาร์ดิฟ 0-0 คาร์ดิฟเสมอฮันเดอร์ฟิลด์ 0-0 คาร์ดิฟชนะฮันเดอร์ฟิลด์ 2-1 ฮันเดอร์ฟิลด์แพ้คาร์ดิฟ 0-3 และเป็นคาร์ดิฟชนะฮันเดอร์ฟิลด์ 3-0 นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับทีมอันดับ 19 บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพครับเทรนเนอร์ชาวสเปนครับการ์ลอสกาบาลานนะครับมีลิสต์ผู้เล่นบาดเจ็บทั้งคาเรนไอติ้งนะครับแฮร์รี่ทอฟโฟโลทอมมี่เอฟิลแล้วก็โรนัลโดอารอนนะฮะ วันนี้ฮันเดอร์ฟิลด์จัดทีมในระบบ 3-4-3 ยังนะครับโดยเฟชเชอร์แคมเบลนะครับลูวิสโบไอเอ็นนะครับจูอิสบาคูน่าแล้วก็ริชาร์ดคอกบีอาร์ปีป้าอาบิล่านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะฝากทีมเยือนนะครับคาร์ดิฟซิตี้นะครับทีมอันดับ 8 บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพนะครับผู้จัดการทีมชาวไอร์แลนด์ครับแม็กอาร์ทีครับไม่มีเดทอลลินนะครับสมบัมบ้าริชาร์ดวาเซลแล้วก็จอห์นนี่โอเซตูตูนะครับยังไม่พร้อมลงสนามในวันนี้นะครับคาร์ดิฟซิตี้จัดทีมในระบบ 3-4-2-1 ยังออกสตาร์ทด้วยวินค็อกนะครับคิฟเฟอร์มัวยอนเมอริสันแล้วก็เคนนิสเนอร์สันนะครับโจเบนเน็ตลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้ครับฮันเดอร์ฟิลด์นะครับฟอร์มช่วงหลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับหลังแพ้ 2 เกมรวดนะครับก่อนเก็บผลเสมอในเกมล่าสุดทำให้มีแต้มเดียวเท่านั้นนะครับตลอด 3 เกมหลังนะครับและสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับตลอด 12 นัดหลังที่ผ่านมาก็ยังฟุบๆอยู่นะฮะฝากทีมเยือนนะครับคาร์ดิฟซิตี้นะครับฟอร์มย้อนหลังยอดเยี่ยมนะครับสม่ำเสมอนะครับเก็บชัยในเกมล่าสุดทำให้คว้าชัยรวมกันแล้วนะครับ 7 เกมตลอด 8 นัดหลังที่ผ่านมานะครับพร้อมผลพ่วงไร้พ่ายนะครับตลอด 10 นัดที่หลังที่ผ่านมานะครับรวมทั้งทำได้ดีครับสำหรับเกมเยือนนะครับทำให้แมตช์นี้นะดูแล้วนะครับที่ล่าสีน้ำเงินนะครับอยู่ในทิศทางที่ดีครับฟอร์มดีนะฮะคิดว่าบุกเอาชนะเจ้าตูบได้นะครับฮันเดอร์ฟิลด์ทางนะฮะขอดูราคาน้ำหน่อยทีนะฮะคาร์ดิฟซิตี้เมื่อวานปอนะวันนี้ไหลเป็นครึ่งลูกลบ10ยังไงก็ต้องอยู่คาร์ดิฟครับฟอร์มดีกว่านะครับให้อยู่ราคาปอครับปลอดภัยกว่าที่ว่าไม่แพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอมีโอกาสชนะสูงด้วยครับคู่นี้จัดคาร์ดิฟซิตี้นะครับทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกอยู่ชาเก้ในบ้านนะครับลองปอไปเลยครับส่วนคู่ที่2ไปเยือนนะฮะต่อคาร์ดิฟไปเลยครับปอคิดว่ามีโอกาสชนะด้วยนะครับ แนะนำเว็บดีๆครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน 1 นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เรามีฟุตบอลหลายรายการให้ท่านได้เลือกเล่นกันนะฮะแล้วก็ตามเชียร์ก็ได้สนุกสนานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ